ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
โลชั่นกันแดดปาริสเพอร์เฟคซัน
นิตยสารทีวีพู นิตยสารสไปซี่
โอ้โหน้ำปุ๋ยคะเดี๋ยวนี้เขามีจราจรเคลื่อนที่กันแล้วเหรอคะ
อยู่แล้วค่ะพี่กิฟแน่นอนเลยนะคะแต่ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ก็ดีนะครับ
จริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ
พี่ว่ามันเป็นส่วนดีนะ
ปัญหาจราจรนับเป็นปัญหาเรื้อรังที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชาวกรุงเทพมหานครสาเหตุของปัญหานี้เกิดจากอะไรและจะมีวิธีใดบ้างที่จะช่วยบรรเทาปัญหานี้ให้เบาบางลง
สาเหตุใหญ่ๆนะครับที่เกิดจากการจราจรของประชาชนโดยมากเนี่ยก็ขาดความรู้ความเข้าใจขาดความเอาใจใส่ในเรื่องของกฎของจราจร
ไม่มีน้ำใจบนถนนในการขับขี่รถอะไม่มีน้ำใจกัน
ในเรื่องของการจราจรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะบางทีคนรู้บ้างไม่รู้บ้าง
สาเหตุมันเกิดจากสภาพปัญหาของถนนแล้วก็ปัญหาของรถที่ว่าเพิ่มปริมาณขึ้นทุกวัน
การไม่เคารพกฎจราจรเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาจราจรอันจะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้
จากสถิตินะครับตอนนี้ที่พบมากที่สุดก็คือในเรื่องของการจอดรถในที่ห้ามจอดนะครับการฝ่าฝืนเครื่องหมายสัญญาณต่างๆ
จอดรถข้างทางแบบนี้บางทีป้ายห้ามจอดเขาก็จอด
ไม่เคารพกฎจราจรนะครับเป็นความมักง่ายของผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างนี้นะครับ
โครงการกฎหมายจราจรเดลิเวอรี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแก้ปัญหาการจราจรที่กองบังคับการตำรวจจราจรได้จัดทำขึ้นในช่วงปลายปีนี้
เราก็ได้มองในเรื่องถึงโครงการที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมให้รู้ถึงกฎจราจรมากยิ่งขึ้นก็ได้เริ่มโครงการจราจร Delivery นะครับขึ้นมาเพื่อเป็นการให้การศึกษาให้ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องของการเคารพกฎจราจรและในเรื่องของความผิดต่างๆ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดคือต้องหยิบมาอ่านนะครับแจกแล้วไม่อ่านนี่ก็เสียดายของ
ถ้าทำแล้วทำแบบแจกให้คนได้รู้กฎจราจรก็สามารถช่วยลดปัญหาการจราจรได้เยอะ
สิ่งที่เข้าใจง่ายเราไม่ต้องอ่านหนังสือควรจะสนับสนุนระเบียบวินัยในการขับขี่รถแล้วก็กฎระเบียบของเรื่องของการจราจร
ถ้ามีการรณรงค์ที่จริงจังจะช่วยลดปัญหาการจราจรได้มากเลยทีเดียวครับผม
น่าจะช่วยได้บ้างถ้าเขาทำความเข้าใจกับกฎหมายตรงนั้นนะฮะ
ยากเหมือนกันนะครับมันคือคนเขาไม่ใส่ใจเรื่องกฎจราจรกันเลยอะ
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ารู้แล้วก็เข้าใจอย่างถูกต้องในระบบหรือว่าวิธีการขับรถการจราจรเนาะเชื่อว่าทุกคนก็อยากทำตามให้ถูกต้องเพราะว่าไม่มีใครอยากจะให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ
ซึ่งก็ดีครับเป็นการเตือนสติแล้วก็เป็นการช่วยกระตุ้นให้คนแบบหันมาสนใจในการดูแลในเรื่องของกฎจราจรมากขึ้นเพื่อที่ว่าอุบัติเหตุมันก็จะได้ลดลง
ถ้าเกิดว่าทำหนังออกมาสื่อสารให้คนได้เข้าใจง่ายขึ้นด้วยความรวดเร็วแล้วก็น่าสนใจพี่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดี
ถ้ามีจริงๆก็ขอให้แบบลองหันมาใส่ใจดูแล้วกันเผื่อว่ามันจะแบบทำให้เราแบบขับรถได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ไม่ว่าโครงการใดก็ตามจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้หากขาดความร่วมมืออันดีจากประชาชนร่วมสร้างจิตสำนึกที่ดีในการใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎจราจรเอื้ออาทรต่อเพื่อนร่วมทาง
ห้ามพลาดเด็ดเรื่องดังตอนต่อไปนะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรมาอัปเดตกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
Nothing succeeds like success.
ความสำเร็จในครั้งแรกย่อมนำไปสู่ครั้งถัดไปค่ะ
Succeeds เป็น verb นะคะของคำว่า success ค่ะ
ก่อนที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ เราก็ควรที่จะมีความตั้งใจในการทำงานด้วยค่ะ
ขอขอบคุณยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินค่ะ และผ้าอนามัยโมเดส
และสำหรับใครที่มีความสามารถแปลกๆนะคะ ก็ติดต่อเราได้ค่ะ 027339000 ค่ะอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
เรามีรางวัลรอคุณอยู่แน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ